ก็จะผ่าบักเขือแช่น้ำเกลือไว้เราก็สิเอาในออกนะคะ เอาในออกเราสิบ่ใส่ในลงไป
ฝนตกฝนตกอีกแล้ว ทางไหนฝนตกแน่นอนครับวันนี้ ทางไหนฝนตกบ้าง
ปกติจะใส่เป็นไก่เหนียวแต่ว่าฝนตกนะคะบ่ได้ไปซื้อก็เลยซื้อไก่ไอ้ ตลาดมา ไปให้น้ำมาให้แม่ได้ลูก
ของพัดพี่หอลูกโดด
เอามาไว้ถ่ายน้องหยังเกาะ ใส่พวงมาลัยบ่าวเล็กกันไหม พริกสี่หน่วย เทลงเลย จะบอกให้พ่อ พ่อ
เข้มข้นขนาดนะครับผมเข้มข้น
เอาไปชิมยำ มันก็แซ่บมันก็สด
ใส่ยำห่อ ยำฮอทดอก แล้วก็พวก วันนี้บริใส่ไม้นะครับฝนตก จะมีเสียงรบกวนนะครับ
พื้นที่ไหนฝนตกบ้างเนาะ กรุงเทพบางแคตกแล้วเด้อ ตกแล้วตกแล้วจ้า ออกมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องบ่าวเล็กพาแซ่บของเฮาไว้ในเด้อจ้า ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วย
พี่ศักดิ์ชัยว่าหิวน้ำมาสั่นมามาด้วยครับผม
มาจ้า
มากินข้าวเลี้ยงน้ำกันนะครับ พี่ศักดิ์ชัย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาส่งกำลังใจมาแล้วกับฝากกดไลค์ช่องบ่าวเล็กนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากข้อจอรัวๆนะครับ
เราก็จะมา
น้องบอสสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอาเสียมาเอาในออกเลยค่ะ จะมาเอาในออก
เมนูข้าวผัดมานี่ข้าวผัดกับแกงไก่ป่านะครับ แต่ที่มียำอยู่ข้างล่างคน ก็คือโดดลูกโดดใช้ฟอร์มคิดว่า ผมเมื่อวานผมบ่ได้มาลืม ว่าอยู่บ่เห็นบ่เห็นสุดหล่อเมื่อวานนี่
อืม
ไม่เจอสุดหล่อเลย